Gaming dot in dot th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาเลยครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ FIFA Barbor Channel ครับ แล้ววันนี้ฮะเราจะมาตามล่านักเตะ แอ ล พี กันต่อฮะ ยังไม่เข็ดครับ เรียกได้ว่าครั้งที่แล้วนะแลกไป สี่ร้อย เอ็ม ครับ เจ๊งยับเลยนะ แล้วพอมาต่อยอดก็เจ๊งกันชิบหายวายป่วงไปทั้งทีมแล้วครับ มูลค่าทีมผมนี่ตกไปพัน เอ็ม แล้วนะ เรียกได้ว่าเจ๊งสุดๆเลย แต่เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาเอาทุนคืนกันนะฮะ ซึ่งตัวที่ผมจะมาแลกเปลี่ยนก็คือซูโบติชนั่นเองครับ ตอนนี้ราคามันขึ้นแล้วครับ ได้เวลาเอามาย่อย ส่วน quest นี่อะไรเนี่ย สอง เอ็ม ห้า แล้วก็มี สี่ คนปี สิบหก อี ซี นะฮะ เอาเน็ตเวทออก ใส่เวลติเข้าไป อ่า quest เสร็จแล้วครับ ก็ขอพรนะ
ชิตังเม โป้ โป้ ชิตังเม โป้ โป้ อย่างมีจังหวะรวย
ปัง โอ้โห World Best อีเหี้ย World Best มาว่ะ โอ้โห ตายแล้ว กูน่าจะเจ๊งแล้วแหละอย่างเงี้ย โอ้โห เนี่ยฮะ เหมือนมันปรับเปล่าวะเกมอ่ะ เหมือนผมรู้สึกเหมือนว่าเกมมันปรับให้มันได้ตัวเทพๆยากขึ้นนะ อันนี้สัมผัสได้เลยครับว่ามันต่างกับช่วงที่ แอ ล พี เข้ามาแรกๆเยอะเลยนะ ตอน แอ ล พี เข้ามาแรกๆครับมีคนได้บวกแปดกันค่อนข้างเยอะนะ โอ้โห ห้าร้อย เอ็ม กูฮะ เจ๊งอีกตามเคย แล้วโทนี่โครสแม่งเก่งปะวะเนี่ยบวกสอง ดูจากราคาแล้วไม่น่าไหว <laughs> จะร้องไห้ นี่ฮะ เล่น ซี เอ็ม ได้พลัง แปดแปด นะ บวกสอง ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบ Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยไม่ไหวละแม่งโคตรหดหู่เลยชิบหาย ลูกงี้กูขายนักเตะซื้อเองดีกว่านะ โอ้โห ต้อง ห้าร้อย เอ็ม ครับ เสียดายมาก ก็ใครที่กดไลค์นะฮะ ขอให้ไม่โชคร้ายแบบผมแล้วกันนะครับ อย่างน้อยไม่โชคดีก็ขอให้ไม่โชคร้ายแบบผมแล้วกันนะ โอเค เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ชิตังเม โป้ โป้ ชิตังเม โป้ โป้ อย่างมีจังหวะรวย